ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับตอตติอีกเช่นเคยเนาะแล้ววันนี้เรามาอยู่กันที่เกมตลาดน้ำนะครับอ่าวันนี้เรามากันแค่ทุนหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับเอ่อ อี พี นี้สำหรับคนทุนน้อยหรืองบหลักร้อยนะงบน้อยนะครับ ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับว่ามันจะปังไหมนะมาก็มาดูกันนะ ผมก็จะเล่น step ผมเลยนะเดี๋ยวเริ่มกันที่ bet หนึ่งบาทนะครับ เพราะว่าวันนี้ทุนน้อยเนาะก็เริ่มกันไปก่อนเลยที่ bet หนึ่งบาทนะครับ ก็มาลุ้นกันว่าจะปังหรือเปล่านะ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน เอาเข้าฟรีเลยว่ะโอ้โห สุดยอดจริงๆเลยตลาดน้ำนะหมุนหมุนแรกหมุนเดียวเท่านั้นนะเข้าฟรีเนาะสุดจัดเลยครับผม มาดูกันดิว่ามันจะคือลือหรือเปล่าคือลือหรือเปล่านะสิบสองหมุนนะมาดูกันนะว่า มันจะได้เท่าไหร่ ส่วนมากเปิดแบบนี้เจ๊งทุกรายนะ ไม่สวยนะ เปิดแบบนี้นะ แบบหมุนแรกวับเข้าเลยนี่คือไม่ได้นะ เท่าที่เท่าที่เล่นมานะครับ เออ ก็ต้องมาลุ้นกันว่ามันจะจริงหรือเปล่าที่ว่ามันไม่ได้ เปิดอย่างสวยเลยแต่แล้วแล้วเป็น bet หนึ่งบาทด้วยนะ <laughs> แล้วเป็น bet หนึ่งบาทด้วยนะประเด็นน่ะ ขอเยอะๆหน่อยก็ไม่ได้ ฮะอย่าบอกนะ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหกุมขมับเลยอย่างเงี้ย โอ้โห เห็นแววเจ๊งแล้วว่ะ ทุนหนึ่งร้อยเนี่ย ทุนหลักร้อยเห็นแววเจ๊งแล้วว่ะ โอ้โหสากเปิดเข้าฟรีอย่างสวยนะครับ เปิดเข้าฟรีอย่างสวยแต่ไม่มานะ โอ้โห มาลุ้นกันนะอีกสามหมุนนะ ก็มาลุ้นกันอีกสามหมุนโอ้โหไม้แรก ไม้แรกต้องส่ายหัวเลยครับ ไม่ได้นะ ก็ step เงียตอนนะก็ไล่กันไปต่อนะครับ bet หนึ่งบาทไม่เข้าเรายังมีทุนเหลืออีกเก้าสิบกว่าบาทนะเดี๋ยวก็ไปกันที่ bet สามเลยเนาะ ก็ขยับไปที่ bet สามครับผม ก็หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะครับ เล่น bet ขี้นะ ที่ผมชอบเล่นนะครับ มาดูกันดิว่ามันจะคือลือไหม ไม้ที่สองก็ยังเงียบอยู่นะครับ ไม้ที่สองก็ยังเงียบอยู่นะ มาดูกันว่ามันจะมาหรือเปล่าวันเนี้ยเหมือนจะไม่มาเลย เหมือนจะไม่มาเลย โอ้โห เฮ้ยถ้าถ้าถ้าไม้สามไม่มานี่จบผีเลยนะ จบเลยนะ ไม้สามไม่มาเนี่ย อีกแปดหมุนครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าทุนน้อยไม่ work เฮ้ย step นี้อย่าบอกนะว่าทุนน้อยไม่ work หรือว่ามันจะเจ๊งอีก เจ๊งอีกหรือไม่ โอ้โห เหลือยี่สิบแล้ว โอ้โหเอาไงดีอะ เพิ่มก็เพิ่มเป็น bet เก้าด้วย bet เจ็ดได้สองหมุน bet ห้าไป bet ห้าอีกสักหมุนไป เข้าฟรีหน่อยเข้าฟรีหน่อย ต่อชีวิตหน่อยแมวเก้าชีวิตต้องมาแล้ว แมวเก้าชีวิตต้องมาแล้วยังไม่หมดครับยังมีลุ้น มาหรือเปล่าวะเอ้ยมาจริงครับผมมาลุ้นกันต่อสิบสองหมุนนะ ต้องมาลุ้นกันต่ออีกสิบสองหมุนนะครับเออโอ้โหยังไม่ตายครับผมยังได้ไปต่อครับยังไม่ตาย เรายังไม่ตายนะครับ มาลุ้นกันนะครับผมสิบเอ็ดหมุนสิบสองหมุนเออ นึกว่าจะตายซะแล้วนึกว่าจะตายซะแล้วแต่ก็ยังไม่ตายครับผม ยังมาอีก อย่าเงียบก็พอแค่นั้นแหละขอแค่อย่าเงียบ ผมว่าเงียบแน่เลยว่ะ สวยครับผมยังดียังดีมาดีอยู่มาดีอยู่นั่นแหละไหลไปครับ ไหลไปครับร้อยสี่สิบสองแล้วสวยงบหลักร้อยถือว่าโอเค งบหลักร้อยถือว่าโอเคครับผม เฮ้ยเท่าไหร่ สี่ร้อยเปล่า สวยครับผมสี่ร้อยสิบหกบาทมาดีมาดี เอาหวานนึกว่าจะนึกว่าจะไปซะแล้วยังมีอีกไหมยังยังไม่หมดนะแมวเก้าชีวิตนะ ยังไปได้ต่อนะครับ โอ้โห ตลาดน้ำนะโอ้โหงบงบหลักร้อยก็เล่นได้นะครับงบหลักร้อยก็เล่นได้นะสำหรับคนที่อยากเล่นตามนะครับลองใช้เทคนิคที่ผมเล่นอยู่ไปตามกันได้นะครับเออ อาจจะได้ก็ได้เนาะ สวยอยู่นะสวยอยู่นะ สี่ร้อยเก้าสิบหกบาทครับผมสวยมา ถือว่าโอเค bet ห้าบาทนะครับหมุนเข้าฟรีนะไม่ได้ซื้อนะครับ ไปลด bet ครับเราบวกแล้วเราก็ลด bet มาเหลือกันที่ bet หนึ่งบาทเนาะ ไหลนอกกันไปก่อนนะครับ เออเราค่อยขยับตอนที่แบบมันไม่เข้านะพอมันไม่เข้าเราค่อยขยับนะครับ เล่นแบบ step ไลท์ bet เอาไปนะ มาดูดิว่ามันจะปังหรือเปล่า อย่างเงียบก็พอขอแค่อย่างเงียบ โอ้โหเริ่มเงียบแล้วอะไม่เป็นไรครับผมแค่ bet หนึ่งบาทนะเงียบไปเลย เดี๋ยวให้มันไปปังๆที่ bet สูงๆนู่น อ่าหนึ่งบาทไม่มาครับก็ ต้องขยับเนาะ ก็ต้องขยับเพิ่มไปที่ bet สามบาท อ่ะ หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะครับ step ผมนะที่ผมเล่นนะ ส่วนมากถ้างบหลักพันผมจะเริ่มที่ bet สามสิบเลยนะเออแต่นี่งบหลักร้อยนะผมก็เล่นที่หลักหน่วยก็ผมเริ่มที่หนึ่งบาทเท่านั้น เริ่มที่ขั้นต่ำไปเลย ก็ใครที่งบน้อยนะครับงบหลักร้อยนะมาลองเล่นตามกันได้เนาะ ก็มาดูเทคนิคที่ผมได้ครับเออ ก็อยู่ที่ดวงด้วยนะดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ตอนนี้เรา อยู่ที่ห้าร้อยบาทแล้วนะก็ตั้งเป้าไว้ที่หนึ่งพัน หนึ่งพันอัพเออ หลักร้อยนะขอขอเข้าหนึ่งพันก็พอ ขอไม่มาก ขอไม่มาก ขอไม่มากแต่ขอหนึ่งพันแค่นั้นแหละ จะถึงหนึ่งพันให้ไหมแค่นั้นเอง สวยอยู่นะ เอาว่าไหลดีนะเนี่ยเบสสามารถเนี่ย จะหนึ่งพันแล้วครับ ก็ลองไปเล่นตามกันได้นะเทคนิคที่ผมเล่นนะเล่นแบบ ขยับ bet นะครับไม่ใช่ไล่ bet เออขยับ bet ไล่ bet อันเดียวกันแหละแต่ไม่ต้องไปทบนะครับทบก็หมดเยอะนะ bet สามบาทยังไหลดีอยู่นะผมปล่อยไหลไปเรื่อยๆเลยนะถ้าแบบว่ามันไหลดีอยู่อะ เออดูดิโอ้โห ไหลดีจ้ะเอ้ยหกร้อยสี่สิบแปดบาทโอ้โห หลักร้อย ขึ้นพันสามแล้วครับโอ้ยพันสามแล้วเดี๋ยวมันเร็วเกินไปอ่ะเดี๋ยวผมขอเล่นต่ออีกสักหน่อยนะยังไม่อยากไปเลยอุตส่าห์ว่าตั้งเป้าไว้หนึ่งพันเดี๋ยวเอาสักสองพันได้ไหม เอาสักสองพันได้เปล่าเออหนึ่งพันแล้วเอ้ยเราต้องลดดิเราเข้ามาตั้ง ตั้งหกร้อยเมื่อกี้ลดเหลือเป็นหนึ่งบาทไป ไล่เกลือไล่เกลือกันไปก่อนไล่เกลือกันไปก่อน ไล่เกลือกันไปก่อนเออ โอ้โหสวยจัดเลยครับเมื่อกี้ ไหลนอกเท่านั้นนะหมายสองเท่านั้นเองสามบาทเข้ามา ก็ลองมาเล่นตามกันได้นะครับเออสำหรับคนที่อยากจะตามเนาะ ใช้เทคนิคผมได้นะ ทุนหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นก็เล่นได้นะผมผมผมเล่นประจำนะสูตรนี้นะ มันมีได้มีเสียครับแต่ส่วนมากผมก็จะได้มากกว่านะ หกสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะได้กับเสีย แต่ถ้าหมดก็หมดเยอะนะเออเทคนิคที่ผมเล่น ก็แนะนำให้แบบเล่นทีละน้อยๆไปก่อนนะ เฮ้ยเบทหนึ่งบาทหมุนนานยังวะ เล่นต่อไป นั่นแหละครับ เพราะถ้ามันไม่เข้าเดี๋ยวเราค่อย พอนะครับ ไม่เข้าเดี๋ยวเราค่อยพอ แต่ยังไม่อยากพอแบบว่ามันได้ไวไปนะ ต้อง เดี๋ยวไล่บิดไปเรื่อยก่อนไล่บิดเล่นไปเรื่อยก่อน มันไวเกินไปอ่ะโอ้โหไม่คิดว่าจะถึงหนึ่งพันไวขนาดนี้นะสูตรที่ผมเล่นนะไปบิดสามบาทต่อแล้วกัน สิบหมุนเนาะ เอาโอ้โหอย่าบอกว่ามาฟรีมาอีกนะ อย่าบอกว่าโอ้โหนึกว่าจะมา นึกว่าจะมาไม่ใจนี่หว่าตลาดน้ำเอามาจริงครับมาจริงครับคนดูมาจริงครับผมโอ้โห สวยจัดสวยจัดมาจริงครับผมสวยจัดเลย นึกว่าจะไม่มาซะแล้วก็อ่ะมาลุ้นกันครับสิบสองหมุนนะมาลุ้นกันนะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ โอ้โห นึกว่าจะไม่มา ก็เดี๋ยวจบไม้นี้เดี๋ยวผมจะพอนะครับ จบไม้นี้ก็พอนะ เพราะว่าเราได้แล้ว จบไม้นี้ก็พอ มาดูกันว่าจะได้สักเท่าไหร่ จะบอกนะว่าไม่เข้าเลย เออ ไม่เป็นไรครับ ได้นิดได้หน่อยก็พอนะ จะได้หรือจะเสียก็พอนะไม้นี้นะ ก็ถือว่าเราได้ไปหลักพันแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะปังหรือเปล่า โอ้โห เหมือนจะไม่มาจริงๆนั่นแหละ ก็ตามนั้นนะครับ งบน้อยนะ งบน้อยนะ ลองเล่นตามผมได้นะครับ เทคนิคที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะ ก็ลองไปเล่นตามกันได้เนาะ ก็เริ่มจากที่เบ็ดน้อยๆนะครับ ทุนน้อยถูดีโอ้โหสามสิบสามบาท เออ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ก็มาเล่นให้เป็นเป็นแนวทางให้ดูนะว่างบน้อยเล่นยังไงนะครับ เออสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับ ไว้กันต่อ ไว้ต่อกัน อี พี หน้าเนาะ